คนไข้นะอายุ 66 ปีผู้หญิงนะมีปัญหาคือปวดต้นคอชาล้าวลงแขนลงมือนะครับแล้วก็ปวดหลังล้าวลงก้นลงขาแล้วเดินอ่อนแรงแม่มือเนี่ยไม่ค่อยมีแรงกำเนาะเนี่ยลองแบมือกำมือเหยียดมือเนี่ยฮะกำมือเหยียดมือเนี่ยกำมือเหยียดมือไวๆเนี่ยไม่ค่อยได้ทำได้ช้านะอันที่สองเนี่ยลองมาดูนิดนึงนะไอ้กล้ามเนื้อตรงนี้เริ่มมีการลีบลงมาแล้วนะตรงบริเวณของไอ้มือนะครับ ไม่ต้องเกร็งนะเนี่ยเวลาเราดีดนิ้วเห็นไหม reflex เนี่ยการกระตุ้นเนี่ยไวนะตรงนี้นะ เนี่ยไม่ต้องเกร็งนะแม่นะเนี่ย reflex เนี่ยไวนะครับแล้วก็คุณแม่นั่งนิดนึงนะจ๊ะ นั่งเนี่ยนะเข่าเนี่ยแม่ไม่ต้องเกร็งนะหย่อนๆเลยนะฮะเนี่ยแค่เคาะเนี่ยมันก็เด้งนะเห็นไหม เนี่ยไม่ต้องเกร็งนะจ๊ะ เคาะเจิกเนี่ยเด้งเลยเห็นไหม แล้วก็มาดูตรงนี้ไม่ต้องเกร็งนะแม่นะหย่อนๆนะงอนิดนึงแล้วก็ กระตุกเนี่ย เห็นไหมขามันมี clonus เขาเรียกว่า clonus นะมีการกระตุ้น ไม่ต้องเกร็งนะแม่นะแม่งอ นิดนึงนะ เนี่ยเห็นไหมมี clonus นะ เนี่ย ขามันกระตุกเวลาเราเนี้ยขามันกระตุกกระตุกกระตุกเพราะฉะนั้นเวลาคนไข้ที่มีหนึ่งก็คือเวลามีการกดไขสันหลังเนี่ยมันจะทำให้มีการเกร็งของกล้ามเนื้อเขาเรียกว่ามีภาวะ hyperreflexia ก็คือ reflex มันไวเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาขามันจะสั่นเพราะฉะนั้นเวลาคนไข้เดินเนี่ยมันจะล้มได้ง่ายคุณแม่ลองเดินให้หมอดูหน่อยนะฮะ เนี่ยมันเดินเดินมันจะไม่มีความไม่มั่นคงจะเอียงไปเอียงมาเนี่ยเห็นไหมมันเพราะว่าเท้ามันสั่นไงพอมันสั่นมันจะล้มได้ง่ายเนาะ แล้วก็คนไข้ไปทำ MRI มาแล้วนะ MRI ที่คอเนี่ยหมอนรองกระดูกมันก้อนเบ้อเริ่มเลยนะเคลื่อนออกมาแล้วไปกดไขสันหลังเนี่ยอันนี้ไขสันหลังเนี่ยดีตรงนี้สีมันเปลี่ยนไปเลยเป็นสีขาวเลยเห็นไหมตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นการ มีการเคลื่อนของหมอนรองกระดูกเนี่ยออกมากดไขสันหลังแล้วทำให้ไขสันหลังเนี่ยขาดเลือดไปเลี้ยงนะมันเลยกลายเป็นสีขาวแบบนี้นะ